วันนี้ขอฝากไว้กับพระเจ้าสดุดีบทที่37ข้อที่5จงกระทำทางของคุณต่อพระเจ้าและวางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะทำสำเร็จ ถ้าพระเจ้าพอพระทัยพระองค์ก็จะทำ ตามความ ปรารถนาในใจของเรา เขาบอกว่า จะให้เลย พระประสงค์ของพระเจ้า สำหรับเราคือชื่นชมยินดีเสมอ อธิษฐานโดย ไม่หยุดยั้งและ ขอบพระคุณในทุกสิ่ง ดังนั้นเหตุผลที่เขากล่าวว่าคน ทำชั่วไม่บนและคน ทำยุติธรรม ไม่อิจฉา จึงไม่รู้สึกขอบคุณเมื่อบน เพราะการ บอกความวิตกกังวล ต่อพระเจ้าคือ ศรัทธาและวางใจในพระเจ้า ความหวัง ความหวัง ไว้วางใจความไว้วางใจของพระเจ้าคือการ เชื่อและความหวังและการมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินนี้ หากคุณทำงานอย่าง ยัน ขันแข็ง คุณสามารถก็ได้ อย่าง ล้นเหลือ การมอบ ความไว้วางใจคือความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและเชื่อในการอยู่รวมกัน ดังนั้นเขากล่าวว่าความเชื่อ คือความจริงของ สายลม โลกได้รับบาดเจ็บ จากบาปถูก กดขี่จากบาป และดำเนินชีวิตด้วยความกลัวแต่การทำไว้กับพระเจ้ายัง ลื่น เช่งเป็นการฟื้นฟู ตัวตน สามารถทำได้ เมื่อ ดำเนิน การ การ เสร็จเลือน อัน หลักคือการเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของฉันและในฐานะ ลูกของพระองค์การ ดัน อะไรคะการ ดำรงอยู่ในการดำรงอยู่ในพระเจ้าผู้ทรง เปี่ยมด้วยทุกสิ่ง และเต็มไปด้วยทุกสิ่งคุณจะได้รับผลสิ่งที่เราสามารถ แบกรับได้ในตัวบุคคลที่ มีอำนาจ โดย อาศัยอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูเสด็จมายังโลกนี้ เพื่อ ประทานชีวิตและความอุดมสมบูรณ์และเพราะโลก ไฟหา นิ ไฟหา นิ ใหญ่ และ ภาพลวงตาด้วยตัวตน จอมปลอม คุณ สูญเสียตัวตนของคุณในฐานะลูกของพระเจ้าและมีชีวิตอยู่ อาตา จอม ปลอมไม่สามารถ ทระงับ ได้เพราะ ความตื่นเต้นและความ หดหู่ความสุข และความเศร้า มักจะ เปลี่ยนไป ตาม อารมณ์ ไม่ว่าคุณจะ คบหรือไม่เพื่อคุณ พยายาม ค้นหาตัว ตนของคุณ ในความลมพัดลม ความสัมพันธ์ พระวัง บุคคลเช่นเงินอำนาจ รูปร่างหน้าตาความ สุข สุข ความอะไรกัน รูปร่าง น้ำตาความสุขทาง เพศ ฉันมักจะไม่พอใจที่ต้องการเป็นที่ รู้จักของใคร บางคน ดังนั้นพวกเขาจึง ดำเนินผู้อื่นบนและ ไม่พอใจพวกเขา อย่างไรก็ตาม ศรัทธาที่ใกล้ชิดพระเจ้าและรอคอยอย่างเงียบ ก็คือ เมื่อเป็นเด็กคุณจะรู้สึกขอบคุณเสมอ ความสุขของการมีชีวิตอยู่ในฐานะ คริสเตียน คือแม้เราจะมีปัญหา พวกเขาไม่ละอายใจและแม้ความ อดอยากจะมาถึงพวกเขาก็รู้สึก ร่ำรวย พระเยโฮวาห์ทรง กำหนด จังหวะ ของมนุษย์ และพระองค์ทรงพอ พระทัย ในวิธีทางของเขา ข้าล้มลงแต่ ไม่ไง เลยองค์พระผู้เป็นเจ้าเดียวก่อนคน ชอบธรรมจะไม่ถูกเถิดทางจนกว่าผัวเขาจะแก่ชรา และลูกหลานของพวกเขาก็ขอทาน ไม่มีสิ่งใดที่ จะ เสด็จความ สง่างามได้ ตลอด ทางวันในฐานะลูกของพระเจ้าเขา ยิ้มและลูก เขายิ้มและลูกหลานของเขาได้รับผล ดังนั้นจึงกล่าวกันว่าคนชอบธรรมดำรงชีวิตด้วยความเชื่อชีวิตที่มอบให้พระเจ้า นำไปสู่ สันติสุขคือว่าไม่มี เขารอความพระเจ้าอย่างเงียบเงียบและอดทนและ หนทางของ เขาก็ เจริญรุ่งเรือง อย่าบ่นเกี่ยวกับผู้ที่ ใช้ กลอุบายที่ชั่วร้าย หยุดความ โกรธและปล่อยวาง อย่าบ่นคุณ เศร้า เยี่ยงต่อการทำผิด พระบิดาทรงปล่อยให้ความ บริบูรณ์ทั้งหมดอาศัยอยู่ในพระเยซูเพราะพระองค์ประทาน สันติสุขแก่เจ้าด้วย โลหิตแห่ง กางเขนของเขา เพื่อ มอบความไว้วางใจ ให้คุณ มี อำนาจและความชื่นชมยินดีในพระเจ้า นำไปสู่ความอดทน อดกลั้นและความ อดกลั้นทั้งหมด กล่าวอีก ในหนึ่งโดย คำพูดของคุณ คุณได้รับความชอบธรรม และทุก ประนาม ดังนั้นจงมอบทุกสิ่ง แด่พระเจ้า จงชื่นชมยินดีและยัง นิ่งนอนใจ การอธิษฐานและ ไม่ทนาไม่อะไรคะ การอธิษฐานและโมทนาในทุกสิ่งคือการนำผลมาสู่การกระทำที่ดีทั้งหมด อธิษฐานค่ะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าแห่งสวรรค์และโลก เชื่อและ ไว้วางใจในฐานะลูกของพระเจ้า ของพระเจ้าที่ความการกังวลและ ความ กังวลทั้งหมด ให้ฉัน เดินไปกับคุณสามอฉันอธิษฐานในพระนาม ของพระเยซูคริสต์อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ